สวัสดีครับ เจอกันในแฟนตาซี แปดร้อย นะครับ เป็นช่วงของข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนะครับ เป็นเรื่องราวที่ รับหน้าที่โดยผมนะครับ แปะปากมากนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วง พักเบรกนะครับ เปิดทางให้สำหรับทีมชาติ แล้วก็เป็นธรรมเนียมนะครับ ในช่วงของพักเบรกทีมชาติเนี่ยข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวการย้ายทีมผู้เล่นจะโผล่มาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ และสื่อสเปนนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะ top form มาก มีข่าวหนึ่งนะครับที่ถูกนำเสนอโดยสื่อสเปนนะครับ แล้วก็ มีความเชื่อมโยงกันระหว่างบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูล นั่นก็คือเรื่องของทั้งสองทีมนั้นมีความสนใจที่จะสลับดีลนักเตะกันนะฮะ ถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเป็นใครนะครับ สื่อสเปนนะครับได้รายงานเอาไว้ว่าทางบาร์เซโลนานะครับสนใจที่จะปล่อยเมมฟิส เดอปายนะครับที่สัญญาจะหมดกันในช่วงปลายปีฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่โรแบร์โตี ฟีร์มิโน่นะครับที่กำลังจะหมดสัญญา ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางด้านบาร์เซโลนาอยากจะได้ เพราะฉะนั้นสองทีมนี้ถูกเชื่อมโยงกันว่า จะมีการ สลับดีลกันระหว่างสองทีมนี้โดยที่เมมฟิส เดอปายจะมาเล่นในแอนฟิลด์และโรแบร์โต ฟีร์มิโน่จะไปเล่นในแคมป์นูฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ และที่สำคัญเลยก็คือดีลนี้นะครับจะมีการ เริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วย เพราะว่าทั้งสองทีมนั้นได้รับการเปิดโอกาสให้คุยกันนะครับกับทีมใดก็ได้นะครับตามกฎกติกาของฟีฟ่าเลยว่านักเตะที่เหลือสัญญาอยู่ในช่วงหกเดือนสุดท้ายสามารถที่จะเจรจาล่วงหน้ากับใครก็ได้และจะเป็นการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีการบอกว่าลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาไม่อยากจะเสียนักเตะสองทั้งสองทีมนะครับไม่อยากจะเตะนักเตะเสียนักเตะของตัวเองไปในลักษณะของฟรี ก็เลยทำให้มีแนวคิดที่จะเกิดขึ้นได้ ถามเพื่อนๆว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่า สองคนนี้นะครับจะถูกสลับดีลกันขึ้นมาจริงๆ ถ้าเอากันตรงๆนะครับก็ในแง่ของ โรแบร์โต ฟีร์มิโน่นะครับที่บอกว่ายังอยากจะอยู่กับทีมยังต้องการให้สโมสร ยังอยากจะทีมต่อไปและรอสัญญาฉบับใหม่อยู่ขณะเดียวกันเมมฟิส เดอปายดูเหมือนว่าที่ว่างในทีมของบาร์เซโลนาสำหรับเขา มันลดน้อยถอยลงไปทุกทีนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าระหว่างความต้องการระหว่างที่ฟีร์มิโน่จะไปอยู่กับบาร์ซ่าผมยังเชื่อว่าบาร์ซ่ายังอยากได้นักเตะอย่าง ฟีร์มิโน่ไปเป็นตัว standby มากกว่าที่ลิเวอร์พูลยังอยากจะได้ตัวเมมฟิส เดอปายนะครับมาเล่นอยู่ใน แอนฟิลด์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น ดูแล้วโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงไหนโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นไปได้แต่มันไม่เยอะนะครับต้องมาดูกันว่าถ้าฟอร์มการเล่นของโรแบร์โต ฟีร์มิโน่นะครับแล้วก็ความนิยมชมชอบนะครับในฟุตบอลสไตล์ที่มีฟีร์มิโน่อยู่ของเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ย จะมีสัญญาใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับนักเตะทีมชาติบราซิลเพราะว่าบ๊อบบี้เองก็ยังฝันนะครับว่าตัวเองจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นหมายความว่า ถ้าเขามีชื่อติดทีมบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจริง ฟอร์มการเล่นของเขาจะต้องอยู่ในระดับที่สุดยอดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีเวลานะครับมีเวลาให้ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ทีมงานดู ผลงานของฟีร์มิโน่อีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วถ้าโอเคพอใจก็อาจจะมีสัญญาฉบับใหม่ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาระยะสั้นๆอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีสัญญาไปกองให้กับทางด้านฟีร์มิโน่ตรงนั้นแล้วเขายังอยากที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับก็มาดูกันว่าความเป็นจริงสำหรับข่าวข่าวนี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องแฟนตาซีแปดร้อยนะครับมีให้ติดตามทั้งทางด้านเพจนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกันนะครับวันนี้ผมแปะปากมากลาไปก่อนเรามาเจอกันใหม่ว่าวันพรุ่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ